สวัสดีครับพบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับคลิปนี้พามาดูหน้างานลูกค้าที่จังหวัดนครปฐมนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับพื้นที่ขนาด3ไร่นะครับก็คลิปที่แล้วนะครับเราเคยลงไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะพามาดูอัปเดตนะครับหน้างานที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับว่า พื้นที่แปลงนี้มีการทำอะไรบ้างนะครับขุดทำอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเริ่มกันตั้งแต่ทางเข้าตรงนี้เลยนะครับบริเวณทางนี้นะครับเป็นทางเข้านะครับที่ตรงนี้นะครับมันเป็นคลองสาธารณะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการวางท่อนะครับท่อที่เราใช้นะครับเป็นท่อคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับขนาด1เมตรนะครับเนื่องด้วยที่ตรงนี้นะครับมันเป็นเขตอบต.นะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ท่อเล็กกว่านี้นะครับแล้วก็ฝังไม่ลึกเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของการไหลของน้ำนะครับทำให้น้ำเนี่ยไหลไม่สะดวกนะครับแล้วก็ชาวบ้านที่เขาต้องการใช้น้ำเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการใช้น้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องวางท่อเนี่ยนะครับให้ลึกนะครับแล้วก็ใช้ท่อที่มีขนาดใหญ่นะครับส่วนบริเวณทางเข้าเนี่ยนะครับมีขนาดความกว้างอยู่ที่6เมตรนะครับรถ10ล้อนะครับรถบรรทุกนะครับสามารถขับเข้าได้กว้างมากนะครับสบายๆเลยนะครับพอเข้ามาข้างในนะครับเข้ามาข้างในตรงนี้นะครับก็ยังเป็นช่อง6เมตรอยู่นะครับช่องตรงนี้นะครับก็จะมีความกว้างประมาณ6เมตรนะครับส่วนบริเวณด้านในเนี่ยนะครับก็จะเป็นโคกสำหรับทำเป็นพื้นที่ปลูกบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นขนาดโคกไว้ให้นะครับว่ามีความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับส่วนบริเวณด้านข้างนะครับหรือว่าถนนรอบพื้นที่นะครับ เราทำคันล้อมเนี่ยนะครับรอบพื้นที่เลยนะครับความกว้างเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 3-4 เมตรนะครับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ประมาณ4เมตรนะครับ แล้วก็มีการวางท่อนะครับ อันนี้จะเป็นท่อน้ำเข้านะครับท่อน้ำเข้าเราฝังท่อลงไปนะครับเวลาที่ลูกค้าต้องการใช้น้ำใช่ไหมครับเราก็บิดตัวข้องอตรงนี้เอียงลงมาเพื่อให้น้ำไหลเข้านะครับน้ำก็จะไหลเข้าไปในบ่อนะครับ ส่วนบริเวณทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นคันล้อมนะครับกว้าง4เมตร นะครับตัวของคันล้อมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูการดึง slope นะครับการเก็บ slope นะครับเราจะเก็บ slope ให้แบบนี้นะครับ จะสังเกตได้เลยว่ามันจะเป็นเส้นตรงนะครับมันจะเป็นเส้นตรงเพราะว่า เรามีการโรยปูนนะครับใช้ปูนขาวโรยแล้วก็ให้คนขับเขาดึง slope นะครับงานก็จะออกมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงตะพักตรงนี้นะครับตรงนี้คือชานพัก ตัวนี้นะครับกว้างประมาณ1เมตรถึงเมตร20นะครับก็มีกว้างประมาณเมตร20ถึงเมตร50นะครับสลับกันไปนะครับบริเวณชานพักเนี่ยนะครับสามารถปลูกพวกต้นมะพร้าวนะครับต้นกล้วยนะครับพวกตะไคร้อะไรพวกนี้ปลูกได้เลยนะครับส่วนบริเวณคันล้อมตรงนี้นะครับเราปลูกต้นไม้ตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้เราก็ปลูกต้นไม้ได้นะครับแล้วก็เป็นพวกไม้ป่าอะไรพวกนี้ก็ได้แล้วก็แซมต้นอื่นๆเข้าไปนะครับด้านนี้นะครับก็มีการดึง slope จริงๆตรงนี้นะครับมันเป็นเขตรอยต่อระหว่างที่ลูกค้ากับที่อีกเจ้าหนึ่งนะครับตรงรอยต่อตรงนี้นะครับเราทำ slope เอาไว้นะครับเพราะว่าความต่างระดับเนี่ยค่อนข้างต่างกันนะครับเราถมสูงกว่าของเขานะครับเราถมไว้ที่ประมาณเมตร20นะครับรอยต่อเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับทำให้ตรงนี้นะครับผมเว้น slope ตรงนี้ไปประมาณแค่30เซนติเมตรนะครับจุดนี้นะครับ30เซนติเมตรแล้วก็ดึง slope นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าจะทำรั้วนะครับก็สามารถตั้งเสารั้วตรงนี้ได้เลยนะครับเราไม่ไปกินที่ด้านข้างนะครับเราทำพอดีที่เรานะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็อยากให้ที่ตรงนี้นะครับเขาทำดินให้มาเชื่อมกับเรานะครับมันจะได้รับกันแล้วก็ดูสวยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถทำรั้วบริเวณชายนี้ได้เลยนะครับมันก็ดูสวยงาม นะครับแล้วก็เรามีการดึง slope นะครับจะสังเกตได้เลยว่าเราดึง slope เป็นเส้นตรงนะครับ เดี๋ยวดูแนวพื้นที่ภายในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเก็บน้ำลูกหนึ่งนะครับบ่อลูกนี้นะครับเราขุดลึกประมาณ4เมตร นะครับขุดลึกประมาณ4เมตรแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดบ่อเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับส่วนภายในพื้นที่นะครับร่องที่เราเห็นตรงนี้นะครับเป็นร่องน้ำที่มีความกว้างอยู่ที่3เมตรนะครับความลึกของร่องน้ำตัวนี้อยู่ที่1.50 เมตรนะครับบริเวณภายในนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้เรามีการทำเป็นขั้นบันไดนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้เดินขึ้นเดินลงได้ นะครับเข้ามาในส่วนของพื้นที่สวนตรงนี้นะครับพื้นที่สวนตรงนี้นะครับจะเป็นสวน ที่เราเรียกกันว่าร่องสวนนะครับร่องสวนตรงนี้นะครับปลูกอะไรได้บ้างนะครับปลูกพืชผักสวนครัวนะครับปลูกพวกผลไม้นะครับพืชไม้ล้มต่างๆนะครับปลูกตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีร่องน้ำรอบนะครับร่องน้ำรอบนะครับน้ำมันก็จะกระจายความชื้นเข้ามาในชั้นใต้ดินตรงนี้นะครับ การรดน้ำต้นไม้การอะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะครับต้นไม้รากมันเมื่อมันอยู่ตัวแล้วนะครับรากมันก็จะดูดซึมน้ำได้โดยธรรมชาตินะครับเราแทบจะไม่ต้องรดน้ำมันบ่อยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับส่วนบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ่อลูกใหญ่นะครับคือพื้นน้ำทั้งหมดเนี่ยประมาณไร่กว่าๆนะครับ บ่อเนี่ยก็ขุดนะครับชั้นความลึกละ2เมตรนะครับขุด2ชั้นนะครับชั้นแรกเนี่ยนะครับเราลึกไป2เมตรนะครับแล้วก็ทำเบิร์มนะครับแล้วก็ลึกอีกที2เมตรนะครับก็จะเป็นทั้งหมด4เมตรนะครับดินทั้งหมดก็ขึ้นมาถมรอบพื้นที่ทั้งหมดนี้เลย นะครับบริเวณทางนี้นะครับก็เป็นโคกปลูกบ้านที่ผมได้บอกไว้นะครับเราก็มีทำขั้นบันไดแบบนี้นะครับเพื่อให้เดินขึ้นเดินลงนะครับแต่ว่าไอ้ขั้นบันไดตรงนี้นะครับมันเป็นงานดินนะครับในอนาคตถ้าเกิดว่าฝนตกมันก็อาจจะมีการเซาะหรือพังทลายได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะให้มันได้มาตรฐานจริงๆก็แนะนำให้เอาอิฐบล็อกนะครับมาวางเรียงนะครับแล้วก็ทำให้มันดูแข็งแรงขึ้นมานะครับมันก็จะลดการพังทลายของชั้นดินได้นะครับส่วนบริเวณตรงนี้นะครับกว้างมากนะครับเป็นพื้นที่ปลูกบ้านนะครับปลูกบ้านได้เลยนะครับ 2-3 หลังยังได้สบายๆนะครับทำที่จอดรถนะครับทำสนามหญ้านะครับทำสวนรอบบ้านนะครับทำได้แบบ เยอะมากนะครับส่วนบริเวณทางด้านนี้นะครับคือทุกๆทางเข้าเนี่ยนะครับมันจะมีทางเข้าทางด้านหน้านะครับแล้วก็ทางเข้าด้านข้างนะครับตัวทางเข้าด้านข้างเนี่ยนะครับก็ทำเอาไว้นะครับสำหรับเวลาที่ลูกค้าเขาจะขับรถวนรอบสวนเนี่ยเขาสามารถขับวนรอบสวนได้เลยนะครับตรงนี้ก็กว้างประมาณ10 เมตรได้นะครับ8-10 เมตรตรงนี้นะครับแล้วเราก็มีการฝังท่อนะครับเพื่อเชื่อมกับบ่อน้ำที่เราได้ขุดเอาไว้นะครับน้ำที่มีตรงนี้นะครับเป็นน้ำที่ซึมขึ้นมาเองนะครับเป็นน้ำ ชั้นใต้ดินนะครับตอนที่เราขุดเนี่ยนะครับก็มีน้ำซึมออกมาเพราะว่าดินข้างล่างเนี่ยออกเป็นดินทรายแล้วนะครับมันก็เลยเจอตาน้ำนะครับส่วนทางด้านนี้นะครับก็เป็นบ่อฟรีฟอร์มนะครับลูกเล็กลูกหนึ่งนะครับ บ่อลูกนี้นะครับมีขนาดประมาณเกือบงานหนึ่งนะครับหรือว่าประมาณ300กว่าตารางเมตรนะครับก็เป็นบ่อฟรีฟอร์มนะครับคดเคี้ยวไปมานะครับแล้วก็มีการฝังท่อเชื่อมถึงกันทั้งหมดนะครับ พอเรามีการวางท่อแบบนี้นะครับน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะไหลเชื่อมกันทุกบ่อนะครับแล้วก็เราก็จะจัดการน้ำง่ายนะครับ ส่วนบริเวณทางด้านนี้นะครับก็เป็นถนนนะครับหรือว่าคันล้อมรอบพื้นที่ตรงนี้นะครับกว้างประมาณ 3-4 เมตรทำไมถึง 3-4 เมตรนะครับเพราะมันมีบางช่วงที่ อยู่เป็นแนวตะเข็บตรงนี้นะครับมันอาจจะได้ประมาณ3เมตรนะครับบางช่วงก็จะได้ประมาณ4เมตรตรงไหนที่แคบที่สุดเนี่ยจะแค่3เมตรเท่านั้นนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นของถนนสาธารณะนะครับของเราเนี่ยก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยลูกค้าก็จะต้องทำรั้วแนวนี้ตลอดนะครับลูกค้าต่อไปจะทำรั้วนะครับที่ผมคุยกับลูกค้าไว้นะครับก็คือเราจะทำสูงจากระดับพื้นดินเดิมตอนแรกนะครับขึ้นมาอยู่ที่1.20 เมตรนะครับตอนที่เรามาวัดพื้นอันนี้นะครับมันอยู่ประมาณ1เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสูงของเราเนี่ยจะได้สูงกว่าอันนี้ประมาณ20เซนนะครับมันก็จะกลายเป็น1.20 เมตรพอดีนะครับก็ได้ตามสเปคที่เราคุยกับลูกค้าไว้เลยนะครับ ส่วนบริเวณทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นมุมโค้งนะครับเพื่อเข้ากับแนวบ่อนะครับพื้นที่ลูกค้านะครับยาวไปยันเสาไฟต้นนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะกว้างมากเลยนะครับทำเป็นอนาคตนะครับก็เอาลูกรังมาลงนะครับเอาหินคุกมาลงเพื่อเทเป็นแนวถนนนะครับส่วนตรงไหนที่เราไม่ได้เป็นรถวิ่งเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นพื้นดินแบบนี้นะครับแล้วก็ปลูกพวกต้นไม้หรือจัดสวนทำสนามหญ้าอะไรก็ทำได้เลยนะครับแล้วก็ ที่ด้านข้างตรงนี้เราก็ทำให้ชิดกับแนวเขตลูกค้าแบบนี้นะครับส่วนบริเวณทางนี้นะครับมันจะกว้างนะครับเพื่อที่จะรับกับมุมเชฟของบ่อนะครับบริเวณตรงนี้จะได้พื้นที่กว้างมากๆนะครับจะได้พื้นที่กว้างมากๆนะครับลูกค้าเขาอยากจะทำพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเป็นสวนป่านะครับเพราะว่าพื้นที่มันกว้างนะครับแล้วมันเหลือเยอะนะครับเขาก็เลยจะทำบริเวณชายเนี้ยนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับให้กลายเป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้ปลูกป่านะครับแบ่งโซนหลังเป็นปลูกป่าตรงกลางเป็นพื้นที่ปลูกบ้านนะครับแล้วรอบๆก็จัดเป็นสวนเป็นไม้ป่าแล้วก็พวกต้นไม้ผลไม้ต่างๆนะครับส่วนบ่อน้ำตรงนี้นะครับเรามีการทำเป็นฝายชะลอน้ำนะครับคือลูกค้าเขาอยากให้มีฝายชะลอน้ำนะครับเพื่อที่จะได้แบ่งบ่อลูกนี้กับบ่อลูกนี้นะครับเพราะมันเป็นบ่อที่มีความใหญ่นะครับแล้วก็จุน้ำได้เยอะนะครับเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากจะให้น้ำเนี่ยมันไหลแล้วก็อยู่เต็มบ่อตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีฝายชะลอน้ำอันนี้นะครับความลึกของฝายชะลอน้ำเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ70เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้ำมันมีต่ำกว่าขอบ70เซนติเมตรมันก็จะขังอยู่ในนี้นะครับไม่กระจายไปไหนนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำมันมีเยอะขึ้นนะครับน้ำก็จะไหลเชื่อมถึงกัน นะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยนะครับสามารถกักเก็บอยู่ในบ่อได้เยอะที่สุดนะครับไม่ไหลออกไปที่ไหนเลยนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับเรามีบริการรับสำรวจออกแบบพื้นที่นะครับ เรามีหน้างานอยู่หลายไซต์งานนะครับใครอยู่จังหวัดไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเรารับงานทั่วประเทศนะครับก็มีทั้งงานขุดนะครับงานรั้วนะครับรั้วลวดหนามรั้วตะข่ายรั้วคาร์บอยนะครับเรารับทำหมดเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying.